สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บมะนาวกันนะครับมะนาว เห็นไหมครับ ยังดกเลยครับนี่ มะนาวแม่โจ้แพร่นี่ ดกอย่างนี้เลย ผมขึ้นไปดูข้างบนนะครับ มะนาวลูกใหญ่ๆทั้งนั้น กินแล้ว มีพลัง พันเมื่อกี้นะครับพันพิจิตรหนึ่งนะครับลูกนี้เลยครับ เราขึ้นไปดูมะนาวไร้เม็ด มะนาว ไร้เม็ดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะลูกนะครับ ต่างกับ พันพิจิตรหนึ่งนะฮะดู นี่ไร้เม็ดนะครับ นี่ไร้เม็ด อันนี้พิจิตรหนึ่งนะครับดูลูกนะครับ แต่พิจิตรหนึ่งเม็ดเยอะครับดูความดกนะครับ ดูไปใต้ต้นครับ เห็นไหมครับ ที่มันร่วงอย่างนี้เพราะอะไรไม่มีคนกินครับ ของเรามันเยอะเกินครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดกจริงครับดกโอ้โหดกดกคลิปหายเลยครับ ดกคลิปหายเลยนะครับเนี่ย มะนาวของเรานี่ไร้เม็ดนี่ไร้เม็ดด้วยนี่ ปะโท ของเรานะครับ เทคโนโลยีการผลิตพืชแม่โจ้แพร่นะครับ มะนาวเรามีเป็นทุ่ง วันนี้ เราจะขอลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะเจอกันในตอน เราจะผ่ามะนาวดูข้างในนะครับระหว่างไร้เม็ดกับ พันธุ์พิจิตรหนึ่ง สวัสดีครับ